ปลาร้านะครับปลาร้าของแม่ทองเปลว จากประโคนชัยครับรับรองได้ครับ หากินยากมากๆนะครับ อันนี้จริงๆแล้วแม่บอกว่ากินได้ประมาณ เมษาครับแต่เราจะลอง เอามาต้ม น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่กับน้ำพริกดูนะครับ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะครับนี่
สะอาด
โอเคตักใส่มา สักโต้สักโต้ ใหญ่ไปเล็ก
อืม
ๆนี่ก็ใหญ่ไป ตัวเบิ่มเลยนะครับ นี่ฮะ เรียกต้มน้ำปลาร้าให้สุกนะครับ ลองดูครับ แล้วในที่เป็นตัวมันไปไหนล่ะ
ไม่เอาแล้ว เอามา
ต้มแต่น้ำมันใช่ไหม
น้ำพริก
ปลาป่นเหรอ
อืม
แล้วน้ำพริกที่ตำไว้ไม่มีใช่ปะ
ฮะ
น้ำพริกที่ตำไว้ไม่มีเหรอ
ไม่
เหรอ ปลาป่นกับพริกผงเองเหรอ
อืม นี่ก็เป็นน้ำพริกได้เหมือนกัน
อ้าวเวลาเดินแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> นี่คือน้ำพริกนะครับก็ใช้ปลาป่นนะครับ ปลาป่น ตำละเอียดนะครับแล้วก็กับพริกผง แล้วแต่คนจะชอบว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับเสร็จแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็มาเทก็เป็นน้ำพริกได้นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะน้ำปลาร้าเริ่มเดือดแล้วนะครับเมื่อกี้ตักเป็นตัวมาแล้วเสียดายครับเก็บตัวไว้ก่อนนะครับเอาแต่น้ำมาหลบมาต้มนะครับ นี่ฮะปลาร้าเริ่มเดือดแล้วครับ เขาเรียกว่าปลาร้าสุกนะน้ำปลาร้ามาต้มให้สุก หอมเลยครับกลิ่นหอมนี่ขนาดยังไม่เป็นเต็มที่นะฮะปลาร้า แม่ทองเปลวครับจากประโคนชัย มือวางต้นๆของประโคนชัยเลยนะครับแต่ว่า นานๆแม่จะทำให้กินทีนะครับเพราะหาปลามาทำยาก
อืมได้เลย
แล้วก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สสำคัญมากนะครับ
ไม่หมุนแก๊สเยอะจัง
ปิดแก๊สแล้วนะครับ นี่คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ โอเคแล้วก็ตักน้ำปลาร้าที่ต้มสุกนะครับมา ละลายน้ำพริกนะครับซักแค่แม่ครับโบจั่วโบจั่วนะฮะโบจั่ว นะฮะโบก็ตามจั่วคือจิ้มโบจั่วนะฮะ จั่ว นี่ฮะน้ำปลาร้าต้มสุกแค่นี้ก็เป็น น้ำพริกกินกับผัก ต้มได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือปลาป่นนะครับก็แทนปลาทู แล้วก็พริกผงก็แทนพริกที่เราจะตำก็แบบง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็ รับรองครับเจริญอาหารแน่นอนครับ กับข้าวพร้อมแล้วนะครับตั้งโต๊ะนะครับเช้านี้ เน้นผักนะครับ แล้วก็น้ำพริกที่ละลายเมื่อกี้แล้วก็ผักต้มสุก ก็มีมะเขือพวงแล้วก็มี ผักขมนะครับ ก็ไข่ เป็ดต้มนะครับ ส่วนผักสดๆก็จะมีแตงกวา กับมะเขือเปราะ นะครับ เช้านี้ครับที่บ้านพีพัทยาครับ สวัสดีนะครับ